สวัสดีครับผมวัยรุ่นเด็กไทยทุกคนครับวันนี้นะครับผมพี่ไอจะเอาตัวเลโก้นะครับผมมาเลื้อนคนในแบบจุดพักใจอีกแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง3,000ไลค์นะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้มีคลิปต่อไปออกนะครับผมคุณผู้ชมครับพร้อมกันแล้วเลสโก้คลิปนี้ผมบอกเลยนะมีผู้หญิงแบบให้ฟังด้วยรอดูม้ารู้ชอบร้านเติมเกมโรบอกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า7,0,000 0คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะไม่ว่าการเติมโลบักแบบกรีฟการ์ดเลทสุด้ทุนที ยังมีไอดีไก่ตันวางจำไหนในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารู้ช็อปรับกดเกมพาสซะด้วย oh. อย่างเช่นทิงเลกซี่อนิเมะแอเวนเจอร์รวมถึงแบบสุดดังบล็อกฟูดโอ้โหสุดยอดเลยนะฮอร์ส <laughs> อย่าลืมนะครับถูกไวชัวต้องมารู้ชอ็อปลิงอยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆภาพเกมเด้งๆจนต้องร้องว้า wow. วครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทยจัดไปเลยครับ I have CPU นี่เลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนว่าเลโก้ทำไมเออชื่อตัวละครว่าเลโก้ทำไมนี่ก็เท่ดีว่าฟิลเลโก้ Lego ทำไมนั่นน่ะดิเลโก้ทำไมเฮ้ยนี่แหลกเฮ้ยโดนไปแล้วไอ้มมน้องเฮ้ยชิคกี้พาเมื่อกี้ไอ้สัตว์นกอรอเฮ้ยเลโก้ Lego ตะลึงมีคนจุ๊บกันในช่องแชทอีเลโก้ Lego จุ๊บทำไมวะเฮ้ยไอย้เลโกล้เรารักกันแหละเรารักเลโอเหรอเลโอพอ่อมึงองาอยากโด้เลโก้ พีๆดี่ๆแล้วดูโอ๊ยโดนกูโดนกูโดนพีกูแอดมินหัวแอดมินหัวดูดีกวพี่ฮ่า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 เฮ้น้องชายอยากตายเปล่าอยากตายพี่ผมอยากตายถ้าเราไม่อยากตายเราพูดว่าเรารักเลโก้รักเลโก้ไอ้หคุ่มเนี่ยพี่มีจูโมยปงไหนพี่จุ๊บมวยโอ้ยใช่เลยใช่เลยโคตรดุโอ้โหใช่เลยสวัสดีครับน้องสาวครับพูดว่าจุ๊บมวยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับอุ้ยไอ้หนุ่มมึงโชคดีละ สวัสดีครับคนสวยจุบมั่วไหมน้องเสียมีไมค์มิกครับไม่มีไมค์ค่ะอุวยเสียงน่ารักจังเลยอันนี้พาน้องสาวมาเล่นหรือว่าพาใครมาเล่นครับเนี่ยพาเพื่อนหนูค่ะแล้วแล้วแล้วหนูโสดไหมคะไม่ค่ะหนูไม่โสดค่ะอ๋อหนูไปเลิกกับแฟนแล้วมาอยู่กับเลโก้ไหมครับไม่เป็นไรค่ะ หนยขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษหนูยิงต้องมตีมาตีสรุปน้องสาวจะไปเลิกกับแฟนแล้วมาอยู่กับเลโก้ไหมครับโอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะทำหน้าถึงปืนงวยน้องน้องสาวครับน้องสาวช่วยพูดว่าจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหมครับจุ๊บมั่วขอเซ็กซี่กว่านี้ได้ไหมครับจุ๊บมั่วอุ๊ยเซ็กซี่จริงวะเน้องกบนี่โคตรโรคซึมเศร้าอ่ะฮัลโหลโกบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า ด่าตะกบเสียเลยครับอกหักเราไปทําอะไรมาเราถึงอกหักขอไม่เอาพี่ขอไม่เอาเราเราไอ้ไอ้ไอ้ผู้หญิงคนนั้นที่เขาไม่เอาเราเขาชื่อเล่นชื่ออะไรครับไม่รู้จักพี่แค่เสียงน่ารักผมชอบเอ้าแล้วอกหักเลยอ่ะแอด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 ผมมีอะไรจะบอกความในใจผมมีอะไรจะบอกแอดว่ามาผมชอบแอดอ่ะจุ๊บฮ้ยสรุปน้องผู้หญิงคนนี้พูดจุ๊บมวยให้ฟังหน่อยได้ปหม พูดด้วยกันเลยนะเจนจุ๊บว่ะกาดกาดจุ๊บว่ะจุ๊วะอะไรมากะอะไรนะไม่ได้พูดหรอเนี่ยเนี่ยมึงมึงฟังกูนะเจนพี่ไอจุ๊วะอะไรอ่ะโคตรโคตรูรีอ่ะนี่นี่นีน้องสาวน้องสาวน้องสาวไม่ต้องดูรายการน้องสาวไม่ต้องดูรายการนะอ่ะอะโหลครับน้องสาวคนที่ใส่ชุดเนนนาเรียครับพูดจุ๊บวยฟังหน่อยได้มั้ยครับเอาพี่หนูก็พูดไปแล้วอ่ะอีทีนึงอีกทีนึงโชว์โชว์โชว์เด็กกันไว้พี่ไอจุ๊บมาอุ่ย กูขนตื <cues> ่น <cons> ล <urai> ุกเลยอ่ะต้องมีคำขึ้นต้นปะเนี่ยหนูไม่หนูไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นหนูพูดแค่คำว่าจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วเออสุดยอดเลยพี่โอ้ยแกนี้แหละไอ้ต๋าแกนี้แหละโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะครับพี่เผือด่าใครไปพี่ขอโทษนะไปก่อนจุ๊บมั่วเลยอ่ะจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วอะไรเราจุ๊บมั่วเลยพี่จุ๊บเลยพี่พี่ต้องการจุ๊บมั่วเฉพาะผู้หญิงครับน้องชายบายบายครับน้องชายพี่ครับพี่ เดี๋ยวนี่น้องพี่จะรอผมไปคอมคืลมัเนี่ยพี่จะรอเราไปเซ็ตยาหอมมาเลยผมฟองต้นรอพี่นะโอ้หมาเลยเอ้ยน้องเราชื่ออะไรชื่ออะไรอ่าชื่อชื่อต้นนะชื่อต้นน้องต้นรู้จักพี่ได้ไงก็ก็ผมเอฟซีพี่ไงขอบใจมากครับผมก็เลยจะถามอยู่ว่าพี่มาทำคลิปเหรอพี่มาทำทรงมายืนแอคเฉยอ๋อแต่แบบพี่มายืนแอคแบบเนี้ยคือพี่เอ็นตัวได้อะ็ดเย็ดน้องต้นน้องต้นน้องต้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นพระน้ำไหะเห็นพระน้ำไหะเห็นเห็นเห็นครับ พาลมไม่มีแต่พาล่วงเจอพาล้มก็ไปงงง,ง,ง,งเฮ้ยเ้พามาบอกพี่ไม่อยู่นะเคปะ่ะถ้ามันมามันไม่มาว่ะมันหาไม่เจอมันหาตัวไม่เจองโง่ไม่พี่จอผู้หญิงคนนั้นแล้วป่ะที่ที่ใส่เสื้อนักเรียนอ่ะคุณคุณนะใช่ไอ้ที่มันโดนงูกัดนมแล้วมันก็ร้องอ้าน้องผู้หญิงอย่าหนีไปอย่าหนี อาฮ่า ah yeah. ใช่ใช่ใช่คนนั้นแหละใช่หรอใช่ let's go สวัสดีครับน้องสาวจำพี oh, ah ่ไ uh ด้ไหมครับเอ๊ะพี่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 อ่าอ่าอ้ายหรอฮ่า ปัญหาหนึ่งครับปัญาหาไม่ให้ถามมึงโง่เอ้ยพระมึงต้องการถามอะไรน้องอันนี้ครับคุณคิดคำถามก่อนคิดคำถามก่อนไอ้เดี๋ยวกูตบแม่งเลยคิดคำถามก่อนไม่ได้ยิงไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วอย่าเดินเข้าหาลำโพงไม่ชอบยูทูบเบอร์ไม่ชอบลำโพงพคุณยิงพญานาคเสจะพผมทำไมครับยิง ยิงพยายร่างใ่ผมทำไมพี่ป่าไม่ได้ยิงป่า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 แค่เดินมาโรงเรียนด้วยกัน้ยเสียงดีจังเลยหนุ่มน้อยสวัสดีครับเดียนังเฮ้ยเฮ้ยเห้อเฮ้ยเหอนักเรงเห้อเดินมาแล้วเฮ้ยนักเรงเห้อผมติดตามช่องพี่อยู่ผมผมติดตามช่องพี่อยู่ขอบใจมากแต่ทำไมไม่ยอมใส่เสื้อของของที่พี่ทำมาเนองเออไม่ได้ไม่มีโลบักครับโอ้ยถ้าไม่มีโลบัคแล้วก็ติดตามวิลเลเกอร์สิครับเย็นนี้มีโลบักฟรีนะครับโอ้งบนอะไรเนี่ย

เจ็ดร้อยกว่าเราคนที่ไหนครับคนใต้ครับคนใต้โอ้คนใต้คนใต้พี่พี่แหล่งใต้ได้หินหัวนะครับได้ก็ได้ครับผมได้เออพี่พี่พี่เออปีไข่จงนีนงครับยุครู้แล้วก็หมอบีบมือกับผมได้แล้วั็เอ้ไม่ใช่ไม้ละใครยี่สิบบาทด่าใครวะเอ้ยไม้ยี่สิบบาทมึงด่าใครวะปกติของพี่แกแหละปกติเลยนะพี่เขาต้องเหานคอนเสิร์ตดูนะครับฮะย้ลา ขายของแบบคอสิเตอร์ให้ดูหน่อยครับพี่ฟังใครไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้เดี๋ยวอ้าเราก็มีไอพีไอแล้วก็อ้าอ้าอะไรเราเลยแย่งกันปิดไมมึงบ่นแหละไอกระจอบพี่ใจเย็นไม่ได้พี่ห้ามตัวเองไม่ได้พี่ใจเย็นนะเพื่อทพี่หยุดจริงีผมจะหาเติมรถบัสมาซื้อของที่แแบบที่โอเคพี่หยุดจริง ฮะพี่โดนจุบมั่วป่ะเฮ้ยไอ้น้องโคโคนนัทพี่โดนจุบมั่วป่ะน้องได้เดี๋ยวผมจุกว่ะ เรียกชื่อผมปี่นาผมผมกุจิไม่ใช่โคโคนัทกุจิแมงกุจิเหรอพี่ดูหน้าผมนี่เหมือนแมงกุจิเฮ้ยกุจิน้องรักไอตำรวจมันจะมาจับพี่วันน้องคนไหนพี่ดรือูดาแม่งให้อ่ะไอเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นเนี่ยไปแกร์นโปนิ้โปงเลยพุทโเลือเต็มระบบไอไอไอน้องหัวแดงพูดว่าตอกสดๆให้ฟังหน่อยดิตอกสดๆเสียบสดๆพี่เลโก้สดไหมครับพี่พี่ พี่เลโก้โหเลยที่สดหมดเตือกโหเนเลยเราคุยกันระยะหน้ามันใกล้กันขนาดนี้เลยวะวะก็ใกล้เกินโดนมาแล้วเราก็ไปเย็บใหม่พูดที่พูดนี่คือโดนตูดอหรครับน้องน้องผู้หญิงครับฮัลโหลครับอันนี้ผู้หญิงป่ะครับพี่แกฟังนั้นได้ไหมล่ะพี่แกที่แกมีไม้ไหมอาอินโทรเวิร์ดไหมครับเนี่ยย้อนนนบุญะลาาเเ ท้าแม่งทำดีว่ะกลางลมให้ด้วยเหรอน่ารักว่ะครับเลี้ยวเนี้ยวโค้งท้าเลยครับตูนตอนไหร่พี่จะล้านซับเหรอเมื่อพวกเองกดซับกันครบทุกคนอ่ะตัวบนทับแถวนี้มีให้ดูไมครับอยากดูเนาะครับโอ้โหเอเดนจับกุจิโทษทีนะครับผมติดตามด้วยครับน้องศึกษาที่มีหัวใจอุ้มพี่หน่อยครับเอาเฮ้ยอุ้มดิสาววิ่งหนีข้างหลังข้างหลังมันมีพวกแมงกุจีวิ่งไล่อยู่วิ่งหนีสสสสววััััดดีีคครรบบ เดิมุ่งมอากันมีสารุงามเดินตามลมลุบผู้ารเท่าไหร่ไม่รู้แหลกตัวงูฉันัวงูอย่กเห็นงูหมล่าใครเขาเบี้ยวอะไรเนี่ยเไม่อยากเล่นแล้ว่าท้อว่ะ ด้เลโก้ไม่ดีนะอย่าดูดเลโก้เลยพี่ผมมีอารมณ์แล้วพี่ตำรวจจะวิ่งไล่อ่ะไล่ยิงเอฟเต้นั่งตัวรักเราบอกน้องสาวพี่จะไม่ยิงเราแล้วพี่จะไม่ยิงเราแล้วแต่หนูต้องพูดว่าหนูหนูต้องพูดว่ารักพี่ไอ้นะคะแค่ครั้งเดียวพอเออรักรักพี่ไอ้เฮ้ยเสียงมันมันมันไม่เซ็กซี่อ่ะน้องพี่ต้องการความเซ็กซี่นี่รักพี่ไอ้นะคะ ไม่ไหวแล้วอุ้ยน้องครูศักดิ์มากเลยพี่ไออุ้ยน้องครูศักดิ์แบบจุ๊บมั่วพี่อะต้นพี่ทำไม่ลงจริงว่ะแต่ผมมีอารมณ์พี่ไอ้ต้นเลือนจัดทัองสาวน่ารักจังเลยอุยไม่เจอกันนานเลยนะโอุ๊ยเล่นแต่เลโกกนิดก่อนหน่อยนี่นี่จะก่อนเหรอเอลล์เอลล์ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปถ้าสมมติว่าคุณชอบคลิปนี้อยากให้มีอีกนะครับผมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันไว้นะครับผมอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์หรือว่าถ้าชอบคอนเทนต์อันนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผมซีอ you บ๊ายบายนะจบ